ก็ไปร้องเพลงเป็นเงาเสียงผม นะครับแล้วก็เป็นคนของแพนดอร่านะครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อมานพครับผม
ชื่อ
จากเมืองที่วุ่นวายสักลางมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยแผ่นดินอีสานโดดได้ One two three บุญมาไม่เดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกสุด
ไปกับฉัน
เมื่อคน
ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีก็มีอะไร
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ Pandora New Year Party 2024 กับทีม Back to School ขึ้นชื่อว่า Pandora เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆทำจัดยิ่งใหญ่ทุกปีให้พนักงานได้มาจอยกัน และปีนี้ศิลปินที่จะมาสร้างความสนุกให้กับพวกเรานั่นก็คือจ๊ะอาร์สยามกับ Potato เรียกได้ว่างานนี้จอยเวอร์ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go.
ตอนนี้เราอยู่ในงานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูนะคะทุกคน ขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเจมส์ค่ะ ชื่อฟางค่ะ
น้องเจมส์กับน้องฟางอยู่แผนกอะไรคะ
อยู่ finishing เป็นค่ะ ใช่ค่ะแผนกเดียวกันค่ะ
วาร์ปได้ไหมคะ เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
ด้านล่างนี่เลยค่ะ
น้องเจมส์กับน้องฟาง finishing นะคะโสดสวย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอเชียค่ะ
น้องเพียอยู่แผนกอะไรคะ
Production Engineer ค่ะ
น้องเพียนะคะอยู่ finishing นะคะ เปิดวาร์ปได้ไหมคะน้องเพีย เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
WALASA ค่ะ
เอ๊ะ
นะครับคุณต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะครับ ถ้าเราประกาศชื่อของคุณและคุณไม่อยู่ในงานเราจะไม่สิทธิ์ถือว่าคุณสละสิทธิ์ครับ
พร้อมนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยบริษัทเรามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับพวกเรามีความมั่นคง มีความรักตลอดไปนะครับ Merry Christmas.
Happy New Year ใช่ ใช่ ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หน้าเวทีเหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เยอะมากเลย เพราะว่าเราอะโต๊ะหลังสุดเลยไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ
กันดูกันไหม มันเกิดไปแล้วที่ก่อนจะไปที่ไหนคะ ชุดใหญ่
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
น่ารักนะนี่เลยหลายคนอาจจะไม่เห็นหน้าน้องสาวนะ
อยู่แผนกอะไรคะ 2B ค่ะ 2B
เงินล้านแม่นะ
ชื่ออะไรคะ
เยอะมาก่อนเยอะมาก่อน
น่ารักน่ารักวันนี้มันเป็นวันปาร์ตี้ของเรานะคะทำงานกันมาเหนื่อยทั้งที
ชื่ออ้อย ขอเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมคะโสดไหมคะโสดไหมคะ
ดื่มให้มันเต็มที่เขาบอกว่าคนเนี่ยชอบกินเบียร์ชอบกระ
พี่เบลพี่เบล สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ พี่ปูค่ะ พี่ปูอยู่แผนกอะไรคะ 3C ค่ะ ไหนค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
มาไหวแต่ไม่มีรถกลับเราเรียกแท็กซี่เรียก
ชื่อพี่หน่อยค่ะพี่หน่อยพี่หน่อยกล้องนี้ค่ะ
Grab ให้คุณได้ครับ
พี่หน่อยอยู่แผนกอะไรคะ
ก่อนแป๊บหนึ่ง
อยู่แผนกอะไรดีอ่ะ finishing ละ finishing นะคะ Triple A ใช่ไหมคะ ใช่ เปิดวาร์ปหน่อยค่ะ
ครับผม
พี่หน่อยโสดไหมคะ
ถูกต้อง
โสดมาก พี่หน่อยโสดนะคะ เปิดวาร์ปหน่อยค่ะพี่
ไม่ คงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ yuiur ค่ะ
yuiur อยู่แผนกอะไรคะ
อยู่แผนก testing line ค่ะ
Testing line เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
ว้าวค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
สวัสดีค่ะจอยนะคะ
เห็นหน้าเราไหม
ก่อนจากกันนะครับเล่นเบสชื่อโอมส่งเสียงพี่โอมมาได้โต้หน่อยนะครับ เล่นกีตาร์ชื่อพี่ฮังส่งเสียงพี่ฮังมาได้โต้หน่อยครับ ตีกลองชื่อพี่การส่งเสียงพี่การมาได้โต้หน่อยฮะ เปียโนและดีเจชื่อพี่อังส่งเสียงพี่อังหน่อยครับ ถ้ายังไหว และสติได้ ขอมือหน่อยได้ไหม
และค่ำคืนนี้นะคะกับปาร์ตี้งานปีใหม่ 2024 ของแพนดอร่าต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ